สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนทำดอกไม้นะคะ เป็นลูกปัดดอกไม้ค่ะ ลายนี้ทำง่ายค่ะ ลายนี้ เราจะมาดูนะคะว่าลูกปัดที่เห็นเป็นเม็ดๆเนี่ย เขามาร้อยเป็นรูปเป็นร่างวิธีทำทำยังไงนะคะ เราจะใช้2ไซส์ค่ะ 8 มิลแล้วก็ 4 มิลนะคะ อันนี้ก็เป็น 8 มิลค่ะ สีขาว 1 เม็ดนะคะ เอ็นใช้แบบไม่ยืดนะคะ เบอร์ 30 ค่ะ ความยาวสัก 60-70 เซนนะคะ เริ่มต้นใส่เม็ดเล็ก 8 เม็ดนะคะ แบบนี้ค่ะ 8 เม็ดร้อยลงไปแล้วก็มัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ทางขวาเราสอดเอ็นก่อนนะคะ สอดเอ็นมา 1 เม็ดค่ะ ทางขวา ซ้ายเราจะใส่สีฟ้า 1 เม็ด แล้วก็สีทอง 5 เม็ดนะคะ ทางซ้ายนะคะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่2นะคะ ร้อยขึ้นไปข้างบนค่ะ ให้เอ็นชี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายใส่สีทอง 1 สีฟ้า 1 ส่วนที่เม็ดสีฟ้า ทางขวาแล้วก็ร้อยข้ามไป 1 เม็ดนะคะ สอดเอ็นข้ามไป 1 เม็ด ซ้ายก็ใส่ 5 เม็ดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่2นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทอง 1 ฟ้า 1 ส่วนฟ้า แล้วก็ร้อยลงมาค่ะ ขวาก็สอดเอ็นข้ามไป 1 เม็ดค่ะ ใส่ทอง 5 เม็ด ร้อยไปที่เม็ดที่2นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ทอง 1 ฟ้า 1 ทุกครั้งที่สวนลงมาทางขวาจะต้องมีการสอดเอ็น 1 เม็ดนะคะ ปกติร้อยเสร็จแล้วค่อยมัดก็ได้ แต่อันนี้เราจะมัดก่อนนะคะ ลายจะได้แน่นๆนะคะ ร้อยครึ่งหนึ่งแล้วเราก็มัดเนี่ยค่ะ ลายมันจะแน่นสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ร้อยเอ็นกลับไปที่เดิมนะคะ ขวาร้อยไปที่เม็ดสีทองค่ะ ซ้ายก็ร้อยไปที่เม็ดสีฟ้านะคะ แล้วก็ใส่5เม็ด ร้อยไปที่เม็ดที่2 ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่ทองฟ้าสวนที่เม็ดสีฟ้า ขวาก็สอด1เม็ดนะคะ ทุกครั้งที่สวนลงมาทางขวาจะต้องมีการสอดเอ็น1เม็ดนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ วิธีทำเหมือนกันค่ะ พอใส่เม็ดที่8เสร็จนะคะ ทางขวา เราจะต้องร้อยเอ็นขึ้นไป2เม็ดนะคะ ตามจุดสีแดงที่จุดเอาไว้ให้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขวาใส่ทอง1ซ้ายใส่2แล้วก็สวนเม็ดที่2นะคะ สวนกันค่ะ แล้วซ้ายใส่3ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ หยิบเอ็นฝั่งซ้ายมา ร้อยไปที่เม็ดวงกลมสีแดงค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะย้ายเอ็นนะคะ ย้ายเอ็นไปที่เม็ดสีแดงที่วงกลมไว้นะคะ วิธีย้ายเอ็นก็คือร้อยไปตามจุดสีแดง3เม็ดที่จุดไว้ค่ะ เม็ดที่1นะคะ 2ค่ะ เม็ดที่3ค่ะ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะคะ 1ค่ะ 2ค่ะ 3นะคะ 3เม็ดนะคะ เพื่อใส่เม็ดสีขาวที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะคะ เม็ดสีขาว แล้วก็กดลงไปตรงกลาง แล้วก็เอ็นร้อยไปที่เม็ดสีแดงนะคะ ฝั่งขวาร้อยขึ้นไป เส้นฝั่งซ้ายร้อยลงมา แบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดเอ็นทิ้งนะคะ เราจะร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆค่ะ ทั้ง2เส้นค่ะ พอร้อยมาเจอตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้มัดก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้ไม่หลุดแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ ลายดอกไม้นะคะ เราจะใส่สีลูกปัดสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะใช้คริสตัลทำก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นยางมัดผมก็ได้ กิ๊บติดผมก็ได้ หรือจะเป็นเข็มกลัด หรือเราเอาไปตกแต่งเสื้อผ้าก็ได้นะคะ นี่ค่ะร้อยเอ็นเชื่อมติดกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาสอนนะคะ ที่คาดผมแล้วก็ร้อยติดแบบนี้นะคะ เหมือนกับตัวอย่างคริสตัลสีฟ้าค่ะ เป็นยางมัดผม เนี่ยค่ะ ข้างในจะใช้4เม็ดร้อยเชื่อมกันค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ